สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เดี๋ยวเรามา ดูกล่องพัสดุนะครับ จากเจ๊เจี๊ยบ ส่งมาจากเมืองกาญนะครับ อ่าเป็นน้ำพริกกากหมู เอามาส่งลูกค้า เดี๋ยวผมแกะกล่องพัสดุแล้ว ผมก็จะไปส่งลูกค้าต่อ สำรวจความ เรียบร้อยในกล่องนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่ครับกล่องพัสดุ เดี๋ยวเรา ดูกันเลยว่า ความเรียบร้อยข้างในเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้ากันครับ แกะกันเลยนะครับ เป็นน้ำพริก เป็นน้ำพริกกากหมูนะครับ พอดีลูกค้าสั่ง เจ๊เจี๊ยบเขา ทำน้ำพริกกากหมูนะครับ อ่า เรียบร้อย ดูกันนะครับ นี่ครับ น้ำพริกกากหมู อ่า หนึ่งซอง สองซอง สามซอง สี่ซอง ห้าซอง กับครึ่งโลนะครับผม ก็ ก็เนี่ยครับลูกค้าสั่งมานะครับ ก็เดี๋ยว เราจะไปส่งลูกค้ากัน ก็ อร่อยนะครับ อร่อยมากครับ เจ๊เจี๊ยบ ทำเองกับมือนะครับ น้ำพริก คุณยาย น้ำพริกกากหมู น้องเจด้าพี่ฮาร์ดบีทนะครับ อร่อยมากนะครับ นี่นะครับ น้ำพริกกากหมู คุณยาย น้ำพริกคุณยายนะครับ เจด้าฮาร์ดบีท อันนี้ คู่นี้ก็คือครึ่งโลครับ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาท บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาทครับ อันนี้ถุง หนึ่งร้อย กรัมนะครับผม ราคา ห้าสิบ บาท ส่งห้า อ่า ราคาค่าส่งก็ ห้าสิบ บาทเช่นกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งมาชิมกันได้นะครับ อร่อย อร่อยแน่นอนครับ อร่อย ครับผม ขอบคุณมากนะครับ รับประกันความอร่อยครับ